สวัสดีครับ LUNC Thailand หอยทากตัวน้อยเจอกันอีกแล้วครับ คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาไม่มีเจตนาชักชวนหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงทุกท่านต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเอง เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของท่านไม่ใช่เงินของผมและจงอย่าเชื่อผมเพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้ทุกคำพูดที่พูดในคลิปไม่สามารถนำไปเป็นบรรทัดฐานประกอบการตัดสินใจลงทุนได้แต่อย่างใดเพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ LUNC Classic นะครับ Luna Classic เราเหมือนเดิมเขียวๆแดงๆนะครับเพิ่มเติมคือซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ก็ มีพี่ๆเพื่อนๆหลายท่านคุยกันในกลุ่มนะครับก็ผมก็ไม่ได้เข้าไปแจมนะครับตอนนี้ก็แอบอ่านอย่างเดียวนะครับ ก็มี พี่ๆเพื่อนๆท่านหนึ่งพูดขึ้นมาก็น่าคิดนะ น่าคิดเลยนะครับน่าคิดตรงที่ว่าเออ อาจจะมีวาฬ บางท่านกดซื้อผิดนะครับ เราอาจจะได้อานิสงส์ในการ กดซื้อผิดนั้นก็เป็นได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นแง่คิดที่ดีนะครับ เป็นแง่คิดที่ดีว่า เอ่อถ้าสมมติว่าเราตั้งขายไว้สมมติว่าเราตั้งขายที่หนึ่งล้านนะหนึ่งล้านนะครับ หนึ่งล้านแล้วกันที่ ศูนย์จุดสามเก้า อย่างเงี้ย อุ้ยไม่ใช่ เขาอาจจะเป็นอ่าสามเก้าอย่างเงี้ยครับแล้วกดสั่งซื้ออะไรอย่างเงี้ย บางทีกดพลาดนะครับก็เลยกลายเป็นกดออเดอร์ที่ อ่าสามสิบเก้าสตางค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ก็มี มีเป็นได้นะครับ หรือว่าอาอาจจะตั้งที่สามเจ็ดอะไรเงี้ยครับมันก็มีโอกาสที่เป็นได้นะครับ อันนี้มัน มันก็เป็นสิ่งที่ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วว่าแล้วอาจจะเกิดขึ้นนะครับเราลองกดไว้เล่นๆดูไหมครับ ช่วงสามสิบตังค์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองกดดูเล่นๆนะครับ อัดคลิปก็กดดูเล่นๆไว้อ่ะนี่นะครับ ก็ลองตั้งออเดอร์เล่นๆไว้นะครับนี่ครับสามสิบเจ็ดนะครับ เกิดเช้าตื่นมามีเงินเข้าสามแสน โอ้ยงงนะครับงง งงใจกันเลยนะครับ ก็เป็นการเออผมก็ ก็ยังยัง ยังได้แนวคิดว่าเออหรืออาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้นะครับบนโลกใบนี้มัน มันไม่มีอะไรที่ที่เป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้นะครับ ก็กดเล่นๆไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้ามันไม่ถึงมันก็ไม่เป็นไรถึงถึง ก็ไม่เป็นไรอีกนะครับเพราะว่า เรา เรามีเหรียญจำนวนที่เยอะนะครับ ซึ่งถ้า จู่ๆมันได้ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเราจะลองตั้งอีก ออเดอร์หนึ่งนะครับ ที่มันใกล้เคียงกันนะครับ ก็คืออย่าง อ่า ศูนย์จุดศูนย์ สาม เก้า โอ้ย เดี๋ยว เราต้องใส่ตรงนี้ครับ ขออภัย ศูนย์จุด ศูนย์ นะครับ แล้วก็ สามเก้า นะครับ เอาเป็น สามสิบเจ็ด ดีกว่า สามสิบเจ็ด นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ศูนย์อีกตัวก็ได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่ไปที่หนึ่งล้านเหรียญ อย่างนี้นะครับ เนี่ย อย่างนี้ก็บางทีก็อาจจะกดพลาดนะ ผมยังเคยโดนเลย คือกดแบบ ก็ไม่ได้คิดเลยมากอะกะว่าถูกไง แต่กดผิดนะครับ ก็สรุปว่า อ่า ยังไม่ทันไปนะครับ เพราะว่า คือมันเหมือนเป็นการ เรากด แล้ว จำนวนเงินเราไม่พอนะครับ มันก็เลยไม่เกิดออเดอร์สร้างขึ้นนะ ถ้าไม่งั้นก็โหบอกเลยว่าบานตะไทยนะครับ มีตอนกดซื้อนะครับ บานตะไทยอ่ะ พูดเลยว่าบานตะไทยเงินในในพอร์ตหมดเลยอ่ะ ตอนที่จะโอนเข้ามาซื้อ พอดีว่า กดแล้วตัวเลข อ่า ด้าน ด้านจำนวนเงินกับ อ่า ตัวเหรียญที่เราลงไปอ่ะ มันไม่ balance กันไง มันก็เลยไม่ได้เงิน มันก็เลยไม่ ไม่เสียเงินนะครับ ก็คือ อย่างผม มีอยู่แค่ หนึ่งพันอย่างเงี้ย แล้วผมไปกดเงี้ย หนึ่งหมื่นไว้นะครับ แล้วก็ ก็มากด สั่งซื้ออย่างเงี้ยนะครับ มัน มันก็เลยไม่ ไม่เกิด balance ใช่ไหมครับ เนี่ย ไม่เกิด balance เนี่ย ถ้ากดสั่งซื้อไปมันก็ไม่เกิด ไม่เกิด ไม่เกิดอะไรขึ้นมานะครับ แต่อย่างเมื่อกี้เนี้ย ผมกดสั่งซื้อไว้แบบ เหมือน เพื่อ ปาวานท่านใดท่านหนึ่งกดผิด เนี่ย เราก็อาจจะได้เงินเข้ามาในบัญชีเราเลยนะครับ มันก็เกิดขึ้นได้นะครับ แบบนี้มัน มัน มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับ อย่างเราขายตรงเนี้ยอยู่ที่ อ่า ศูนย์สามเจ็ดเนี่ยครับ มัน มันก็คือ อืม เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันยังไม่ ไม่ถึง อ่า สิบสตังค์ มันอยู่ประมาณ สามสิบ ตังค์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ สามสิบ ตังค์ แต่ถ้าเกิดเราใส่ศูนย์อีกตัว ก็ได้ประมาณ สามแสน เนี่ย สามตังค์นะครับสามตังค์กับอีกเจ็ดสิบนะครับ ก็มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ บนโลกใบนี้มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับเราเราไม่รู้ว่า เหตุการณ์มันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะ งั้นว่าแล้วเราก็เอาอีกตัวไหมนะครับพูดพร่ำไม่พร่ำทำเพลงนะกดทิ้งไว้ นะครับ อ่าหลายท่านอาจจะบอกเฮ้ย พี่ สติไม่ดีไปแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับทำไมถึงกดแบบนี้นะครับกดแบบนี้ไปนะครับบางคนบอกอุ้ยขายหมูนะไม่ขายหมูนะครับ ถ้าเกิดจู่ๆเงินเข้ามาจริงเนี่ยถ้าเขากดผิดที่ศูนย์สาม คือ ศูนย์จุดศูนย์สามศูนย์เจ็ด นะครับ เงินก็จะเข้าเข้าพอร์ตนะครับถ้ากดในซื้อในกระดาน Bitkub นะถ้ามีการกดพลาดขึ้นมา เงินผมก็จะเข้ามาที่ประมาณ สามหมื่นหกพัน ใช่ไหมครับแล้ว สามหมื่นหกพัน ผมมารับผมพอได้เงิน สามหมื่นหกพัน ผมมาหลับตาซื้ออันนี้ได้ยังได้เลยใช่ไหมครับ มาซื้ออันนี้นะครับมาซื้อนี้สักสามอ่าสักสองหมื่นอย่างเงี้ยนะครับ สมมตินะครับ ถ้าได้ขึ้นมานะครับถ้าระบบมัน ตัว กลัวคนสร้างออเดอร์กดผิดนะครับโดยความง่วงนอนหรือว่ามีตังค์เยอะเกินไปกดพลาดนะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นคำจินตนาการนะครับ อ่ะผมก็ยังมาสามารถนำมากดสั่งซื้อที่ศูนย์อุ้ยนะครับ จุดศูนย์ศูนย์สามเก้านะครับ ด้วยเงินสองหมื่นอีกห้าล้านเหรียญได้แล้วก็ยังเหลืออีกตั้งอ่า เท่าไหร่อ่ะตั้ง ตั้งหมื่นหกใช่ไหมครับถ้ามันเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดดีๆในในกลุ่มนะครับที่ที่ผมไปอ่านเจอครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมขออภัยลองดูนะครับ ผมจะเลื่อนให้ดูนะครับในกลุ่มก็มีมีเรื่องอะไรที่แบบ เออมาฟังแล้วมันมันก็น่าคิดนะครับมันมันน่าคิดน่าคิดเยอะเนี่ย นี่ครับเนี่ยเห็นไหม จริงๆการวางขายได้นะนี่ครับ เผื่อ วานกดซื้อผิดนะครับในตลาดหุ้นมีบ่อยนะไหมครับเนี่ยมันก็เป็น เป็นแนวคิดที่ที่ดีนะการที่เรามีกลุ่มแล้วเราคุยได้เกือบทุกเรื่องนะครับตอนนี้สมาชิกก็ประมาณเก้าร้อยเอ้ยโหขออภัยครับโดดรีบนำหน้าเลย ก็คือหกร้อยเก้าสิบเอ็ดคนนะครับตอนนี้ก็หกร้อยเก้าสิบเอ็ดท่านนะครับแหมคำหยาบคนนะครับ มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับว่าคุยกันตลอดเลยตอนนี้ก็ยังคุยกันอยู่นะครับ แต่ผมยังไม่ได้เข้าไปคุยนะครับแอบอ่านอย่างเดียวนะครับ ก็ มันมันเป็นอะไรที่มันสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับผมผมผมก็ยังยัง ยังใช้แนวคิดแบบนี้คล้ายๆกันเช่นกันนะครับ ถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ ที่แปลกนะครับที่แปลก อืม ตรงนี้ผมมาตั้งขายอยู่ หรือนี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง อ้าวผมมาตั้งขายเหรียญ ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์อยู่ อืม ผมมาตั้งออเดอร์ไว้เยอะนะเนี่ย แต่ต้องมาไล่ยกเลิกบ้างนะครับ เป็นบางออเดอร์ที่ ที่เราไม่เอาไว้นะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆจะลองเอาไปใช้ที่กดดูเล่นกันไว้ก็ได้นะครับ ไม่เสียหลาย ตื่นเช้าเกิดมีเงินเข้าพอร์ตนะครับ โดยไม่รู้ตัวจากการกดผิด ของอ่าเหล่าปลาวาฬทั้งหลายนะครับ ที่เขามีเงินเยอะมากจนล้นมือนะครับ ใส่ตัวเลขแบบรีบๆร้อนๆจะรีบไปกินกาแฟรีบไปชงชารีบไปอะไรก็ช่างครับ อาจจะ อาจจะกดผิดแล้วเราอาจจะได้ออเดอร์นี้ขึ้นมาก็ได้นะครับ ถ้าเป็นออเดอร์นี้ขึ้นมาจริงๆนะ ผมว่ามัน มันจะเป็นอะไรที่มัน มันแปลกใหม่อะสำหรับในวงการ Luna Classic เราเลยนะ ผมเรียกวงการ Luna Classic เลยกันนะครับ ผมไม่เรียกวงการอ่าบิตคอยหรือว่า อ่าคริปโตเคอเรนซีนะครับ เพราะว่าผมเองอะ ตอนนี้ผมคว่ำวอร์ดคว่ำตัวเองอยู่กับ Luna Classic อย่างเดียวนะครับ คือไม่ได้มุ่งเหรียญอื่นนะครับ ไม่สนใจเหรียญอื่นด้วยนะครับ แล้วก็ไม่คิดจะซื้อนะครับ ไม่คิดจะซื้อและก็ไม่คิดถือนะครับ ก็คิดว่า Luna Classic มันมีอะไรที่แตกต่างจากเหรียญอื่นมากมายนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆพี่ๆจะคิดเหมือนผมไหมนะครับ ผมก็คิดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ได้ไอเดียจากพี่ๆในกลุ่มนะครับ ก็เออลองตั้งแบบออเดอร์ใกล้ๆเคียงนะครับ อาจจะสูญหายไปตัวหนึ่งหรือสองตัวอะไรเงี้ยครับ อาจจะกดผิดได้นะครับ แล้วเงินอาจเราอาจจะเข้ามาก็ได้นะครับ เรา มันมันเกิดขึ้นได้หมดนะครับ เรื่องแบบนี้นะครับ เพียงแต่ว่าเขากดซื้อที่กระดานไหนเท่านั้นเอง อาจจะ ที่ Binance หรือว่าที่ Bitkub นะครับ ถ้าที่ Bitkub เราก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้นะครับ ถ้ามีคนที่ ตั้งออเดอร์ไม่เหมือนเราและเราไปตรงนั้นพอดีนะครับ เราอาจจะได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่า เราจะฟลุกหรือไม่ฟลุกนะครับ ก็ไม่เสียหลายช่วงรอนะครับ รอไปที่ห้าสิบตังค์นะครับ ถ้าเราได้ช่วงระหว่างทางนี้ก่อนนะครับ เราก็ยังมีทุนไปซื้อเพิ่มเพื่อไปรอห้าสิบตังค์ข้างหน้าได้อีกนะครับ ก็ ใครมีแนวคิดที่ แปลกๆก็ลองมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้ หรือว่าไปนำนำเสนอพูดคุยกันในกลุ่มไลน์ก็ได้นะครับ ว่าเออแนวคิดแบบเนี้ยหรือมีแนวคิดแบบไหน ลองมาแลกเปลี่ยนกันดูได้นะครับ ว่าอาจจะอาจจะฟลุกนะครับได้นะครับ ใครหรือว่าใครมีประสบการณ์ก็นำมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ ใต้คลิปได้หรือว่าจะไปเล่าสู่กันฟังในไลน์กลุ่มก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไลน์กลุ่มไว้ทุกคลิปนะครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์เข้ามากดติดตามกดสักกระดิ่งให้นะครับ ก็ผมไม่มีอะไรตอบแทนนะครับ นอกจากคำว่าขอบคุณและก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี ตื่นขึ้นมา lunc ขึ้นไปที่ห้าสิบตังค์นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ